เวลาเจอคนขี้บ่นชอบพูดแง่ลบแง่ร้ายเนี่ยทำยังไงไม่ให้เราเก็บมันมาคิด มีน้องคนหนึ่งครับทักข้อความมาหาผมใน Facebook เกี่ยวกับเรื่องนี้ น่าสนใจมากนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะทำยังไงเวลาเราเจอคนที่เขาขี้บ่นชอบพูดแง่ลบให้เราฟัง เราต้องแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มก่อนนะครับสองกลุ่มใหญ่ๆนะ กลุ่มแรกคือคนที่ไม่ค่อยมีความสำคัญกับชีวิตเรานัก คนพวกนี้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปใช้เวลากับเขานานนะครับผมรีบปลีกตัวให้ไวนะครับ รีบปลีกตัวให้ไว อาศัยข้ออ้างอะไรก็ได้ เออโทษทีพอดีอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราต้องเอารถไปซ่อมเออต้องเอารถไปเช็คซะหน่อยพอดีอีกครึ่งชั่วโมงเรามีนัดลูกค้าไว้นะเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับธุระสักเออเดี๋ยวไว้ค่อยค่อยคุยกันใหม่นะอ่ะรีบปลีกตัวให้ไวกับคนกลุ่มที่สองนะครับคนกลุ่มที่สอง คนพวกนี้กลุ่มนี้สำคัญมากในชีวิตเราคือคนสำคัญ คนในครอบครัว ญาติเพื่อนเพื่อนที่ทำงานแฟนเจ้านาย คนกลุ่มนี้เรา หลีกหนีเขาไม่ได้หรอกครับ เราหนีเขาได้แค่ไม่กี่ครั้งแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอคนกลุ่มที่สอง ดีแล้วครับตั้งใจฟังสิ่งที่เขาบ่นตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดออกมา และเก็บมันไปคิดเลยครับคิดเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เวลาคนที่เป็นพวกชอบพูดชอบคิดแง่ลบเนี่ย เวลาเขาพูดกับเราตรงๆเนี่ยแปลว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาไม่ไหวแล้วเขาต้องการให้เราแก้ไขอะไรสักอย่างหรือเขาต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรเขาสักอย่างแต่ว่าเขาไม่รู้วิธีการสื่อสารที่ดี เขาไม่เข้าใจว่าเขาจะสื่อสารความคิดของเขาออกมาด้วยวิธีคำพูดไหนดีตรงๆไปตรงมายังไงดีเขาไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เขามีอยู่ตอนเนี้ยเขาจะสื่อสารมันออกมายังไงให้เราเข้าใจดีเพราะฉะนั้นมันแน่นอนครับมันก็เลยเต็มไปด้วยน้ำเต็มไปหมดน้ำท็อปปิ้งทั้งหลายแหล่ก็จะล่องลอยออกมาใจความสำคัญเนื้อสำคัญของมันเนี่ยมันจะถูกซ่อนอยู่ในนั้น เราคือผู้ไขปริศนานั้น เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาไว้ใจเราเขาไว้ใจเราก็ถึงกล้าที่จะพูดกับเราเขาเขาไว้ใจเรามากนะเขารู้สึกปลอดภัยมากคนคนนี้คือคนที่ฉันพูดความรู้สึกของฉันได้แต่ฉันเนี่ยไม่รู้ว่าจะพูดออกมายังไงให้มันตรงไปตรงมาและรวดรวดเร็วรวบรัดกระชับที่สุด ฉันเป็นคนอย่างเนี้ยฉันก็พรั่งพรูถ้อยคำสบถแสลงคำหยาบคำแง่ลบออกมาอย่างเงี้ย เพื่อที่เพื่อจะให้เธอช่วยฉันหน่อยช่วยค้นหาสาระสำคัญในจิตใจของฉันหน่อยช่วยแก้ไขปัญหาให้ฉันหน่อย คนที่พูดแง่ลบคนที่พูดแง่ร้ายนะครับไม่ใช่คนไม่ดีนะ หลายคนเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับแล้วก็เป็นคนมีมารยาทเป็นคนมีเกียรติ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราให้โอกาสเขาถ้าเขาเป็นคนสำคัญกับเรา เราต้องตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสารให้ดีที่สุด ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานั้นให้เขาได้ในทันทีปุบปับ ขอบคุณก่อน พูดคำว่าขอบคุณ พูดเดี๋ยวนี้เลยฮะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลยที่พูดกับเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเอาไปคิดดูนะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บไปไปคิดดู ผมจะผมจะลองคิดให้ได้ว่าผมจะจะช่วยคุณได้ยังไง เออไม่ต้องรีบตอบก็ได้ครับ เมื่อไหร่ที่เราเจอคนแบบนี้นะครับ ให้เราฟังให้เยอะ ฟังเยอะๆเลย เพราะว่าคำตอบมันจะอยู่ในคำพูดของเขานั่นแหละ ฟังให้มากที่สุด และถ้าเราถ้าวันนั้นเรายังตอบไม่ได้ เราเก็บไปคิดได้ครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเขาสำคัญไง ถ้าเขาสำคัญพอที่เขาที่เราจะสละช่วงเวลาในบางวันของเราในในหรือในทั้งวันของเราเพื่อคิดที่จะแก้ปัญหาให้เขาไงนะครับ เพราะเขาสำคัญเราจึงต้องรักษาเขาไว้ ใครก็ตามนะครับ ถ้าสำคัญกับเรารักษาเขาไว้แม้เขาจะเป็นคนยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเขาบ่นกับเรา ถ้าเขาพูดกับเรา แปลว่าเราคือคนเดียว หรือหนึ่งในไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะช่วยเขาได้ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเขาได้ เพราะฉะนั้นฟังและเก็บไปคิด และตอบด้วยคำนี้ก็ได้ ถ้าคุณยังช่วยอะไรเขาไม่ได้ในตอนนั้นตอบว่าขอบคุณมากที่พูดกับเรา ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำพูดคำแนะนำเหล่านี้ เดี๋ยวเราจะลองไปคิดดู เดี๋ยวเราจะลองไปเปลี่ยนแปลงดู เดี๋ยวเราจะลองไปปรับดู เดี๋ยวเราจะลองไปหาดูว่าจะมีวิธีไหนที่จะช่วยเธอได้ จะมีวิธีไหนที่จะช่วยเราได้ จะมีวิธีไหนที่จะช่วยคุณได้ ลองคิดอย่างนี้ดูนะครับ ผมว่าทุกๆคำพูด ทุกๆคำบ่นที่มีใครมาพูดกับเรา ทุกอย่างล้วนมีประโยชน์กับเรา ถ้าคนที่พูดคนนั้นเนี่ยคือคนสำคัญ คือเพื่อน คือแฟน คือเจ้านาย คือคนที่เขาหวังดีกับเรา ช่างเขาเถอะครับ ถ้าเขาจะเป็นคนพูดแง่ลบ คิดแง่ลบแง่ร้ายอะไร ช่างเขาเถอะ เพราะคำพูดของเขาเนี่ย มันมีแต่จะเปลี่ยนแปลงให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ถ้าเราแก้ปัญหาได้ ถ้าเราแก้ปัญหาให้เขาได้ เราอาจจะแก้ปัญหาให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคำพูดเหล่านั้นมันมาจากคนสำคัญเก็บไปคิด แต่ถ้าคำพูดเหล่านั้นมันไม่ได้มาจากคนที่สำคัญอะไรเลย ไม่ค่อยได้รู้จัก ไม่ค่อยจะสนิท ไม่ค่อยจะมีปฏิสัมพันธ์อะไรนานๆเจอกันทีแล้วอยู่ๆก็มาพูดแง่ลบแง่ร้ายกับคุณ รีบหนีครับ หนีไปครับ รีบปลีกตัว ด้วยวิธีไหนครับ อย่างเช่นที่ผมบอกไปแล้วตอนแรกใช่ไหม โทษทีนะไอ้พอดีอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามีนัดกับลูกค้าไว้ อีกครึ่งชั่วโมงเรามีนัดช่างดูรถเนี่ยรถเรามีปัญหานู่นนี่นั่น อีกครึ่งชั่วโมงเรามีเออลืมลืมไปเลยว่าเราต้องนัดช่างแอร์ไว้ที่บ้านเรา อะไรก็ได้ครับผม อย่าไปอยู่นานนะครับ คนเหล่านี้จะทำลายวันดีๆของคุณ แต่ถ้าคนคนนั้นเป็นคนสำคัญของคุณ ให้ความสำคัญกับเขา ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาสื่อสาร ให้ความสำคัญกับความคิดกับปัญหาของเขาหน่อย ช่วยเขาแก้ปัญหาหน่อย ถ้าคุณแก้ได้ ชีวิตทุกๆอย่าง และมันจะวินวินสำหรับทุกๆคนรอบๆตัวคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แล้วแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ วันนี้ผมไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ